หนุ่มข้างกายคนนี้ค่ะ ล่าสุดเป็นใครมาติดตามกัน ต้องบอกว่ากับล่าสุดมีภาพหลุดไปทริปที่ญี่ปุ่นกันนะคะ งานนี้ไม่ง้อสงกรานต์เตชะณรงค์แล้วล่ะค่ะ หรือว่าครั้งนี้เธอจะกำลังมีความสุขกับความรักครั้งใหม่หรือไม่ ล่าสุดมีการโพสต์แคปชั่นนะคะ สาวแมทโพสต์เองว่า ขอหอมได้ไหมในฐานะแฟนก็ได้ เพิ่มความสงสัยและความลุ้นให้ไปใหญ่แล้วค่ะว่า คนที่มีภาพหลุดออกมาด้วยกันนั้น เอ๊ะ หรือนี่จะเป็นการเปิดตัวความรักครั้งใหม่หรือไม่ เพราะว่าสังเกตได้จากการโพสต์ผ่านอินสตาแกรมของเธอนะคะ ในชุดกระโปรงสั้นๆ พร้อมกับแคปชั่นที่เขียนว่าก็อยากสวยสะบัดอยู่หรอก ติดแค่ว่ากลัวคอเคล็ด ซึ่งภาพแต่ละภาพที่ออกมานั้นนะคะ หลายคนเองก็บอกว่าไม่รู้จะโฟกัสที่ใครก่อนเลยละค่ะ โฟกัสที่ความสดใสของสาวแมทเอง หรือจะเป็นหนุ่มเสื้อม่วงที่อยู่ข้างกาย ที่ดูแล้วจะมีภาพร่วมกันหลายช็อตนะ ทำไมดูคุ้นๆ ดูไปดูมาหนุ่มคนนี้คล้ายคลึงกับหนุ่มที่มีข่าวหลุดกันที่หัวหิน หรือว่าคนนี้จะเป็นหวานใจคนใหม่ของสาวแมท ภีรนีย์หรือไม่นั้น จะเป็นอย่างไรรอติดตามกันได้เลยละค่ะ